ปัญหาของทุกคนเนี่ยตุ๊กคิดว่าเป็นเรื่องของแก่ สิ่งที่อยากจะได้แล้วกลับไปก็คือความแบบอึบกระชับ ตึง ใส ไม่เจ็บเลยถึงขั้นหลับ ราวกับทำทรีทเมนต์นวดหน้านะคะ หน้าดูสดชื่นขึ้นดูไม่เหนื่อย ดูไม่หย่อนคล้อย ให้คะแนนผ่านเต็ม10ค่ะ เกรงใจแล้วนะไม่ให้มือ สวัสดีค่ะ ตุ๊กชนกวนันท์ค่ะ อายุเลยเหรอคะกำลังจะ 46 ค่ะ ตอนนี้เนี่ยปัญหาของทุกคนเนี่ยตุ๊กคิดว่าเป็นเรื่องของแก่ คำเดียวกันเลยนะ คือคำว่าแก่ เคยเห็นผิวเด็กสาวๆไหมคะบางทีเราเห็นว่าเด็กเนี่ยจะอ้วนจะผอมจะสวยไม่สวยแต่สิ่งหนึ่งคือความแต่งตึงผิวรูขุมขนความหย่อนคล้อยของตุ๊กก็คือเป็นคนที่ไม่มีโหนกแก้มเลยกรอบหน้าไม่ชัด จะเป็นคนหน้าเนื้อเนื้อเลยเหมือนไข่เป๊ะๆถ้าเข้ากล้องหรือว่าทำงานก็จะดูอ้วนง่ายอยู่แล้ว แล้วก็พอเนื้อมันก็จะเป็นความแบบยวงหย่อนคล้อย ยืดยาด ดูแก่ดูอ้วนดูเหนียง สิ่งที่อยากจะได้แล้วกลับไปก็คือความแบบอึบกระชับ ตึง ใส กิ้งรูขุมขน เป๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้โดยรวมดูเด็กขึ้น ดิฉันเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหากับตัวเองเท่าไหร่นะคะ แต่คุณช่างแต่งหน้าค่ะ มีปัญหากับดิฉัน แต่งหน้าปุ๊บ เอ้ยแต่งหน้าเอ้ยไม่ติดมั่ง แม่ เมื่อกี้หนูใช้แอปให้แม่เยอะมากเลยนะ อย่างนั้นอย่างนี้ อุ๊ย แม่แก้มมาแล้วนะ เราเลยรู้สึกว่าไปทำเถอะ วันนี้ตั้งใจมาทำ Ulthera ค่ะ ตุ๊กเป็นคนทำ Ulthera ทุกปี ปีละครั้งอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เลือกมาทำที่ Plearn Skin Clinic เพราะเขาบอกว่ามีเครื่อง SPT Ulthera ที่นี่ก็จะมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะชำนาญการด้านตจศัลยศาสตร์นะคะ รวมถึงเลเซอร์มามากกว่า 15 ปี เขาบอกว่าได้ผลดีมากๆ เดี๋ยวมาดูกันทำว่านี่นะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทำแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ใกล้จะได้สวยแล้วนะคะ อยู่กับคุณหมอนุ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอนุ่ม Plearn Skin Clinic ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วก็มาเอากับเพื่อนมาว่า SPT Ulthera เนี่ย
ค่ะ
ดีที่สุดตอนนี้ อันนี้แบบชาวบ้านแต่เอาจริงๆ
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย
ก็ยังไม่รู้มันยังไง <laughs> คุณหมอเล่าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็คือตัว Ulthera SPT เขาเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของตัว Ulthera เลยค่ะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือตามชื่อเลยค่ะ S ก็คือ C แล้วก็คือมันทำให้เรามองเห็นค่ะ ทุกครั้งที่เราทำเลเซอร์ค่ะ เราก็จะสแกนผิวก่อนแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ
โอ้
plan ค่ะ ก็คือว่าเราจะ plan ในการรักษาตามที่เราเห็นเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะมี การรักษาไม่เหมือนกันค่ะ
customize เลย
ใช่ค่ะ customize เลยเป็น
เพราะปัญหาอยู่กันคนละที่
ถูกต้องค่ะเป็น case by case เลย
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอ
เออเออเออ
see แล้วก็ plan แล้วเราค่อยมา treat ก็คือทำการรักษาค่ะ
คุณผู้ชมน่าจะสงสัยเหมือนตุ๊กนะคะคือรู้อยู่แล้วแหละว่า Ulthera เนี่ยยังไงก็คือแนวยกกระชับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันยกตรงไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆแล้ว Ulthera เนี่ยค่ะเขาก็ได้รับการรับรองเป็น USFDA ในการยกกระชับใบหน้าทั้งหมดเลยอะค่ะแล้วก็เน้นพวกกระเปาะแก้มร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็ใต้ตาเนี่ยก็ช่วยได้บางคนมีถุงใต้ตาเนี่ยก็สามารถทำได้ใช่ค่ะหรือว่าคิ้วบางคนพออายุเริ่มเยอะขึ้นก็อาจจะมีคิ้วตกนิดนึงอันนี้ก็ช่วยยกได้เหมือนกันค่ะบริเวณเนี้ยงกรอบหน้าได้หมดเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆก็คือบริเวณเนินอกหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอืม อุ้ย อื ม อุ้ย เราจำเป็นจะต้องสวยทุกส่วนจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ค่ะใช่
อืม
Ulthera ก็ได้หมดเลยค่ะทุกส่วน
อ่า ทำแล้วสวยนานเท่าไหร่คะคุณหมอ
ปกติแล้วตัว Ulthera ค่ะเขาก็จะแนะนำให้ทำปีละครั้งค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยเหมือนกับถ้าเริ่มมีความหย่อนคล้อยเยอะระดับหนึ่งค่ะบางคนก็อาจจะแนะนำว่าเออสัก6เดือนครั้งอะไรอย่างงี้ก็ได้ถ้าอยากให้หน้าเป๊ะตลอดเวลา
อืม ได้ ทีนี้ผลลัพธ์ที่ได้หลังทำเชื่อว่าหลายๆท่านทราบอยู่แล้วแต่อยากให้คุณหมออธิบายอีกรอบหนึ่งค่ะผลลัพธ์ที่ได้หลังทำ
ค่ะ โอเค ได้ค่ะก็จริงๆแล้วตัว Ulthera เนี่ยค่ะก็ทันทีเลยเนี่ยเราจะเห็นประมาณ 10-20%ค่ะจากตัวความร้อนของตัวเครื่องที่เขาใส่เข้าไปใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วผลของเขาเนี่ยจริงๆจะต้องรอคอลลาเจนของตัวร่างกายเราเองค่ะที่มันค่อยๆสร้างดังนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นประมาณ
อืม
70-80%ค่ะ
วันแรกที่ทำ
10% 20% ใช
10% อ๋อ่ จะยังไม่ต่างมาก
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปสักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นประมาณ
แล้วก็ เดือนหนึ่ง
70-80%ละ
เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็3เดือนถึงจะเห็น 100% ค่ะเพราะว่าร่างกายเราต้องค่อยๆสร้างคอลลาเจนค่ะหน้าก็จะยกขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
100% อืม อืม อืมทำปุ๊บไปทำงานต่อได้เลยไหมต้องพักหน้าไหมกี่วัน
ค่ะ
บวมไหมช้ำไหม
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยตัว Ulthera เนี่ยแทบจะเป็น lunch time procedure เลยก็คือมาแปะยาชาทำเสร็จปุ๊บกลับไปทำงานได้เลย
อุ๊ยตายแล้วคือเปรียบเทียบให้ฟังว่าแทบจะมาทำเวลาพักกลางวันยังได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วกลับไปทำงานต่อได้ด้วย
ตามปกติเลยค่ะก็คือสามารถแต่งหน้าได้ทำทุกอย่างได้ตามปกติค่ะ
อืม คุณหมอคะก็ในฐานะแม่นะคะก็จะงกนิดนึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ทำแล้วอยากให้เขาแบบ ก็รู้แหละว่าได้6 เดือนถึงปีหนึ่งแต่อยากให้เขาอยู่นานที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติตัวยังไงถึงจะได้แบบได้ผลอยู่ยาว
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วหลักการง่ายๆเลยก็คือการดูแลตัวเองการทานวิตามินเสริมพวกวิตามินซีวิตามินอีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ทำให้เขาคงอยู่ได้นานพวกบุหรี่หรือว่าแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำค่ะเพราะว่าพวกนั้นเนี่ยจะทำให้เกิดหน้าแบบว่าตกได้เร็วขึ้นเหมือนกับคอลลาเจนน่ะลดลงค่ะดังนั้น
ๆค่ะ อื ม
การที่เราดูแลตัวเองทานอาหารที่มีประโยชน์ทานวิตามินเสริมอันนี้ก็ช่วยได้แล้วค่ะ
อืม อ่ะอันนี้ก็ทั้งถามแทนตัวเองถามแทนคนอื่นแต่จริงๆแล้วแบบว่าไม่ไหวแล้วค่ะพร้อมมากๆแล้วอยากสวยมากๆฝากความสวยไว้ในมือคุณหมอนะคะ
ได้เลยค่ะพี่ตุ๊กได้ค่ะ
สวยในมือหมอค่ะ
<chuckles>
เสร็จแล้ว
ใหม่ เป็นยังไง
ใหม่ๆ เมื่อกี้คุณหมอเข้ามาไม่ทันน้องโปรดิวเซอร์ทักคำแรก
ค่ะ
ดูสดใสขึ้น อันนี้แหละที่เมื่อกี้รีวิวไว้ตั้งแต่แรกคือคนจะนึกว่า
ใช่
Ulthera เนี่ยแค่ยกกระชับ แต่จริงๆแล้วคือที่พี่ตุ๊กรู้มันคือทำงานกับเซลล์ผิวด้วยอะ
ถูกค่ะ
ผิวจะดีขึ้น
ถูกค่ะ
ทั้งที่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย มันก็คือ
ใช่แป๊บเดียวเลย
ใช่ มันเลยกลายเป็นเหมือนสดใสขึ้นเหมือนคนมีความรักเบาๆขอ confirm จริงๆ เรื่องไม่เจ็บนะคะ ไม่เจ็บเลยถึงขั้นหลับ ราวกับทำทรีทเมนต์นวดหน้านะคะ ความบวมจากการทำ Ulthera ซึ่งจะเกิดขึ้นน่าจะกับทุกคน บวมอยู่ไม่กี่วันนะคะ ไม่เกินอาทิตย์แล้วก็จะลดลง แต่ว่าหน้าดูสดชื่นขึ้นดูไม่เหนื่อย ดูไม่หย่อนคล้อย เดี๋ยวเรามารอดูผลที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ จนครบ1เดือนก็คือจะดี peak นะคะ แล้วก็จะดีเสร็จสิ้นก็คือ3เดือน ให้คะแนนผิวหลังทำเต็ม10ให้กี่คะแนน ห้ามหมั่นไส้นะสัญญา ให้พันได้ปะพันเต็ม10อะ happy มาก คือทุกคนต้องก้าวเข้ามาสู่หลักสี่ก่อน มันไม่มีอะไรที่มีความสุขมากไปกว่านี้แล้วที่หน้าคุณกระชับได้ดีขึ้นได้ สังเกตไหมตอนนี้คนเลข4กว่าก็ไม่เหมือน40 คน50ก็ไม่เหมือนคน60ก็ไม่เหมือน เราคือแพ้คนอื่นไม่ได้จริงๆนะคะ ให้คะแนนพันเต็ม10ค่ะ เกรงใจแล้วนะไม่ให้เงิน เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากจะมายกความสวยแบบนี้บ้าง เราสามารถสวยแบบนี้ได้แบบสบายกระเป๋านะคะ คุณสามารถผ่อน 0% ได้สูงสุด 6 เดือนเลยล่ะค่ะ เพียงมาถึงนะคะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์นะคะว่าผ่อนผ่าน HD Pay นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยมาสวยไปด้วยกันนะคะ ตุ๊กสวยได้ คุณก็สวยได้ค่ะ อย่าแพ้กันนะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ